คารมเป็นต่อ รูปหล่อเป็นรอง เปิด 6 ตลกชื่อดังได้เมียสวยเป๊ะเยี่ยงกับดารา ขอพิชิตใจเธอด้วยมุกตลกและเสียงหัวเราะ หล่อไม่มากแต่อารมณ์ดี คว้าสาวงามไว้อยู่หมัด แต่ละคนแสนดีเอาใจใส่ แถมยังทำงานเก่งอีกด้วยนะครับนำพาชีวิตให้ดีขึ้น จะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลย อันดับที่ 6 แจ๊ส ชวนชื่น ไอดอลตลกที่ฮอตที่สุดในขณะนี้ ตำนานการ cover สุดโด่งดัง ใครก็ต้องพูดว่าเหมือนสุดๆ เบื้องหลังความสำเร็จของแจ๊สนั้นมีภรรยาสาวสวยอย่างแจงปุณาสา เป็นแรงผลักดันอยู่เสมอครับ ใช้ชีวิตคู่กันมาเกือบ 10 ปีแล้ว ด้วยหน้าตาที่สวยคม มีความลูกครึ่งผสม คล้ายกับนักร้องดังส้มมารี แจงยังเป็นคนขยัน อดทน และพร้อมต่อสู้ฝ่าฟันวิกฤตชีวิตไปกับแจ๊ส ดูแลและส่งเสริมทำให้ชีวิตแจ๊สนั้นประสบความสำเร็จจนทุกวันนี้ครับ อันดับที่ 5 เท่ง เถิดเทิง ตลกซุปตาระดับแถวหน้าของเมืองไทย ที่เราคุ้นเคยหน้าตาของเขาเป็นอย่างดีครับ ผู้นำเทรนด์ตลกได้เมียสวย ตกหลุมรักนางฟ้ามาลาพงสุวรรณ ร้องกลอนลิเก จีบจนได้หัวใจมาครอบครอง ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมายาวนานครับ ถึงระหว่างทางรักจะขรุขระไปบ้าง แต่ว่าทั้งคู่ก็ให้อภัย กลับมารักกันเป็นครอบครัวที่ตัดกันไม่ขาดทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกๆ เติมความหวานให้กันอยู่เสมอ เป็นครอบครัวที่ดูแล้วอบอุ่นมากๆครับ อันดับที่ 4 นุ้ยเชิญยิ้ม นักแสดงและตลกชื่อดังของเมืองไทย สามีของนักแสดงและพิธีกรสายฮามากความสามารถ ตั๊กสิริพร สาวผิวแทนสวยลูกนางพญา หลังแต่งงานนุ้ยก็ตัดสินใจครับ เปลี่ยนตัวเอง อยากเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อตั๊ก ภาคภูมิใจในตัวภรรยามาก ทำหน้าที่ภรรยาที่ดีคอยเคียงข้างเสมอมา ถึงจะอยู่กันมานานกว่า 20 ปีนะครับ แต่ว่าทั้งสองก็บอกรัก และก็หอมแก้มกันทุกวัน คลั่งรักจนน่าอิจฉาจริงๆครับ อันดับที่ 3 สุเทพ สีใส ตลกแถวหน้าของเมืองไทย ถึงหน้าตาจะไม่โดดเด่นนะครับ แต่ก็สามารถคว้าหัวใจของภรรยาป๊อปธนัทพรมาได้ ความรักระหว่างลูกคุณหนูกับตลกคาเฟ่ จากคนนอกสายตากลายมาเป็นที่สุดของหัวใจ รักแท้ที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า หน้าตาเป็นแค่ของนอกกาย ความดีและความรักเท่านั้น ที่พิชิตใจของเธอไว้ได้สำเร็จครับ ทั้งสองเคียงคู่ดูแลกันมากว่า 20 ปีแล้ว มีลูกสาวสวยมากความสามารถ เป็นความภาคภูมิใจของทั้งคู่ครับ อันดับที่ 2 ตั๊กบริบูรณ์ ตลกหน้าหล่อตาน้ำข้าว โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานนะครับ แต่งงานกับภรรยาสาวดีกรีแอร์โฮสเตส เอลซี่ตันไอเชีย สาวมาเลเซียผิวสวย หุ่นดีเหมือนกับนางแบบ ถึงอายุจะขึ้นเลข 4 แล้ว แต่ว่าเธอนั้นยังสวยเช้ง หน้าตาเด็กเหมือนคนอายุ 20 กว่าอยู่เลย ทั้งคู่ใช้ชีวิตด้วยกันมาไม่ต่ำกว่า 14 ปี รักและดูแลเอาใจใส่กันมาตลอดครับ ตั๊กนั้นรักภรรยาคนนี้มาก เคยบอกว่าต่อให้สูญเสียเอลซี่ไปก็จะไม่มีใครมาแทนที่เธอได้แน่นอน อันดับที่ 1 บอลเชิญยิ้ม นักร้องนักแสดงอารมณ์ดีมากความสามารถ คารมคมคายมัดใจสาวลูกครึ่งญี่ปุ่นไว้อยู่หมัดนะครับสำหรับยูริภรรยาสาวสุดสวยหุ่นเซ็กซี่ นอกจากความสวยแซ่บแล้วยูริยังเป็นภรรยาที่คอย support อยู่เคียงข้างสามีในทุกช่วงเวลา ดูแลให้กำลังใจบอลมาโดยตลอดครับทำหน้าที่ศรีภรรยาแสนดี แม้ว่าจะไม่มี baby น้อย แต่ก็มั่นใจได้เลยว่าบอลนั้นไม่หนีไปไหนแน่นอน ยกภรรยาให้เป็นที่สุดของชีวิตครับ